ว้าว คักขนาดเลยครับพี่น้องไข่มดแดงครับ ของแซ่บอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ สดๆเลยครับพี่น้องทั้งไข่มดแดงผักหวานป่าเห็ดบดครับ ตลาดพรเพชรจังหวัดมุกดาหารพี่น้องเป็นตลาดแลงตลาดขายของป่าอาหารตามฤดูกาลครับ ตลาดใหญ่แล้วก็สะอาดครับตลาดนี้ครับพี่น้องของกินของแซ่บเพียบเลยครับ สดๆเลยพี่น้องเอ้ยเครื่องแกงเห็ดนะครับ งามหลายพี่น้องอาหารการกินมื้อนี้ครับพี่น้อง จานละร้อยบาทครับ แมงแคงไข่มดแดงแม่เป้งครับ สุดยอดของแซ่บ ยามฮ้อนที่จังหวัดมุกดาหารครับ น้องควายงัวเผาอันนี้ครับพี่น้องลิ้นงัวเผา มีทุกอย่างเลยพี่น้องของกินนะครับ สุดๆเลยครับพี่น้อง หอยเชอรี่ถุงละห้าสิบบาท จักจั่นจานละร้อยบาทครับพี่น้อง โอ้เด็ดเลยครับพี่น้องแมงแคงคอครับ สดๆเลยไหมพี่น้อง นี่คือบรรยากาศตลาดขายของป่าอาหารตามฤดูกาลตอนแลงที่ จังหวัดมุกดาหารครับพี่น้อง ของกินของขายหลายขนาดเลยพี่น้องหวายเห็ดบดเห็ดขาวครับร้านเมื่อกี้เห็นนะ หอยครับห้าสิบบาทต่อจานหนึ่งครับเขียดน้อยหนึ่งร้อยบาทต่อถุงหนึ่ง เครื่องแกงเห็ดครับร้านนี้ครับ เมนูปลาน้ำโขงครับปลาโจกใหญ่ครับพี่น้องร้านนี้ครับ ปลานาง สดๆเลยพี่น้องบรรยากาศนะ โอ้คักหลายสะออนของกินที่ ตลาดพรเพชรครับ บ่ายสามโมงแลงของกินเพียบเลยพี่น้อง มันอย่างส้มบึงอาหารการกินนำกันครับหาของกินแลงพี่น้อง อยากกินของป่าอาหารตามฤดูกาลตอนแลงที่จังหวัดมุกดาหารรถมารถครับตลาด วัฒนธรรมพรเพชรอยู่ด้านหน้าตรงข้ามกับโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนลครับ คักทุกอย่างเลยพี่น้อง เดี๋ยวเขาย่างเบิ่งบรรยากาศทางในของตลาดสกอนครับ ร้านนี้ก็คักครับพี่น้องร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงครับ เจอของแซ่บแล้วพี่น้องเอยอันนี้ขายได้ไหมขายนะ
ห้าสิบบาทราคาเดิมค่ะ
อ๋อ ห้าสิบบาทราคาเดิมเอาชุดหนึ่งครับแม่ค้า
ราคานี้ราคาเดิมค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อครับโอเคครับ
หนึ่งห้าสิบบาทค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ บรรยากาศครับพี่น้องหากินของแซ่บหน้าฮ้อนครับเมนูข้าวเหนียวมะม่วงครับ ไข่มดแดงแล้วก็พวก ผักหวานป่านะครับอันนี้ร้านขายกล้วยทอดครับ สุดๆเลยครับพี่น้องบรรยากาศครับ กล้วยทอดมันทอด อันนี้ ร้านขายปลาป่นครับพี่น้อง เจียปลาข้อครับอ้อมหอย ป่นเห็ดฟางพี่น้องร้านนี้นะ ตลาดใหญ่ครับมีอาหารการกิน ทุกประเภทเลยอันนี้ร้านขายต้มเครื่องในงัวครับพี่น้องร้านนี้นะ หางงัวเผาพี่น้องต้มเปื่อยอันนี้ครับ บรรยากาศคักขนาดเลยพี่น้อง เนื้อวัวครับพี่น้องครับมีทุกอย่างเลยเนื้อแห้งก็มีแดดเดียวนะ เนื้อก้อยเนื้อซอยจุ๊ครับร้านนี้ครับ โลละสองร้อยแปดสิบบาทครับเนื้อก้อยนะครับ เนื้อคาไลก็สองร้อยแปดสิบบาทต่อโลครับ นี่คืออาหาร สดที่ตลาดวัฒนธรรมพรเพชรครับพี่น้องของกินหลายแห้งครับเนื้อวัวปลาน้ำโขงมีทุกอย่างครับอันนี้จะเป็นโซนขาย ขายเนื้อครับพวกเนื้อเป็ดเนื้อไก่เครื่องในไก่ครับพี่น้อง ไก่สดครับผู้พวงไข่งามเนาะไหมคะเนาะ สดๆเลยพี่น้องเอ เนื้อหมูสดครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับผม <laughs> เนื้อหมูครับโลละร้อยห้าสิบบาทครับ มะม่วงน้ำปลาหวานครับพี่น้อง โอ้เจียวพี่น้องครับข้างขนาดเลย ปลาตัว อันนี้เจียวปลาแดกบ่ครับอันนี้ โอ้ข้างขนาดพี่น้อง เด็ดๆเลยครับพี่น้อง ชิมฟรีพี่น้อง กินแล้วติดใจแน่นอนพี่น้องแซ่บกินสุดยอดเลยครับพี่น้อง ชุดมะม่วงน้ำปลาหวานครับ เด็ดๆเลยครับ สวัสดียามเย็นครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาออนทัวร์ตลาดแลงวัฒนธรรมพรเพชรครับของกินแซ่บในช่วงหน้าฮ้อนพี่น้องมะม่วงน้ำปลาหวานครับ โอ้คักหลายพี่น้องมะม่วงน้อยมะม่วงเพิ่มครับ คักขนาดเลยพี่น้องเอยอันนี้ขายชุดจักบาทขายไหมค้าชินะ อ๋อสามบาทเนาะ เอาชุดหนึ่งครับแม่ค้า เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องมะม่วงน้ำปลาหวานถุงละสามบาท ยี่สิบบาทต่อชุดหนึ่งครับอันนี้บ่ครับ อันนี้มะม่วงยังครับอันนี้นะ
มะม่วงเบา
มะม่วงเบาเนาะอ๋อมะม่วงเบาครับพี่น้อง เฮ็ดเจียวข้าวขนาดเลยครับพี่น้องอันนี้เจียวน้ำปลาบ่ครับอันนี้
แก้วน้ำปลาร้าน้ำปลา
อ๋อเจียวน้ำปลาหวานน้ำปลาร้าพี่น้อง
เป็นน้ำปลาร้าเป็นน้ำปลา
อ๋อครับ ข้าวขนาดเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวหากับข้าวแลงก่อนครับพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นครับร้านขายเห็ดครับพี่น้องสดๆเลย เห็ดนางฟ้าเห็ดบดเห็ดเฟือง ผักหวานครับพี่น้องร้านนี้ครับ ตลาดมันสดและก็สะอาดครับตลาดนี้นะ ของกินมีเพียบเลยพี่น้องซ้ำสิหากิน ของป่าในช่วงยามฮ้อนครับ ส้มเขียวหวานโลละหกสิบบาท อันนี้น่าจะเป็นมะปรางหวานครับพี่น้องเมื่อเพิ่งใหญ่เลยไหมทำไข่ไก่เลยไหมครับ ขีดละเก้าบาทอันนี้เครื่องแกงเฮ็ดชุดละห้าสิบบาทครับ ขายดีทุกร้านเลยพี่น้องมันสดนะครับมันเป็นตากินครับพี่น้อง เฮ็ดเฟืองร้านนี้ งามงามไหมพี่น้องครับ เบิ่งหน่อไม้สดครับพี่น้องจะเป็นหน่อไม้กิมซุงครับ ที่เพิ่นเอามาขายนะ บรรยากาศครับนี่คืออาหารการกินตลาด วัฒนธรรมพรเพชรจังหวัดมุกดาหารครับพี่น้องหน่อไม้ป้าหน่อเป็นไงไหม ผักบวบกับงามผักคากับแห้งงามพี่น้อง ชุดละ ชุดละห้าสิบบาท อย่างสมสกรครับพี่น้องมื้อนี้ไข่มดแดงหลายแห้งครับ ลูกหัวกระหลายครับพี่น้องมื้อนี้เห็นนะ ห้าสิบบาทต่อชุดหนึ่งครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นี่คือบรรยากาศตลาดแลงตลาดขายของป่าอาหารตามฤดูกาลที่จังหวัดมุกดาหารครับ ลูกฮวกจานละห้าสิบพี่น้อง พ่อค้าสแกนได้ยังบ่ สแกน เอาจานหนึ่งสิครับเอาลูกฮวกครับ ลูกฮวก พี่น้อง ของเด็ดครับ ครับ บรรยากาศครับยามเย็นครับบ่ายสามโมงแลงพี่น้องแมงจีนูนแมงไข่แล้วก็นาจักจั่นครับวันนี้แมงจีซอนครับพี่น้อง
พี่จ้อน เปียกหัวมาเองนะ
เมื่อได้สิมีได้มาขายนะไม่แข้งจิกนะแม่ค้า
จักหน่อยจักหน่อย
จักหน่อยเนาะยามฮ้อนยามมันอยู่เนาะ
แม่นจักสองสามมื้อนี่แหละ
โอ้ครับ นี่พี่น้องครับเด็ดๆเลยครับไข่มดแดงครับจานละหนึ่งร้อยบาทครับ
ไข่หมดงามงาม พี่ซ่อนมากินหมอขัวมาเองงามๆ
อืม
เหมือนกันค่ะตัว
แต่
โอ้ครับ
เดียวกันเลยค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศครับ ก็คุ้มครับอันนี้
แม่นตอนตอนก็เสีย
ก็คุ้มพี่น้องเนื้อหมูป่าเป็นขายโลละสองร้อยแปดสิบพี่น้องครับ
หมูป่างามๆจ้า เอาบ่ลูกหมูป่าเพิ่นโลด
<laughs> โอ้สะอ่อนของกินพี่น้องครับหมูป่า
อะไรไหมคะดูก่อนได้ค่ะหมูป่าสวยๆเลยค่ะ
ครับ ครับ เนื้อหมูป่าครับอันนี้ครับ เนื้องามขนาดเลยครับพี่น้อง
เอาไปผัดเผ็ดเอาไปย่างก้อยอร่อย
ครับ ย่างแล้วก้อยเนาะครับเนาะอันนี้เนาะ เนื้อหมูป่านะ คักขนาดพี่น้องวันนี้ครับของกินครับมันสดครับ มักหลายพี่น้องอาหารพื้นบ้านโดยเฉพาะเมนูไข่มดแดงครับที่ว่าช่วงนี้ผมกินเกือบทุกมื้อเลยครับพี่น้องมันสดนะแล้วก็มันสะอาดครับพี่น้องเลยซื้อเกือบทุกตลาดเลยของกินครับพี่น้อง
ใส่เลย นี่ใส่
งามหลายครับไข่มดแดงครับมุกดาหารครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นด้านข้างของตลาดครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องของกินนะครับ ลำไยเชียงใหม่ครับ ครับ ช่วงนี้มะม่วงสุกหลายครับแล้วก็ทุเรียนสุกก็เริ่มมีขายหลายแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องของแซ่บยามฮ้อนครับ เมนูข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนครับเด็ดๆเลยครับพี่น้อง นี่เป็นโซนขายผลไม้ครับ แตงโมลูกใหญ่มากเลยครับ แตงโมมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ ส้มเขียวหวานแล้วก็ร้านขายเมนูปลาน้ำโขงจะเป็น ปลานางแล้วก็ปลากดคังครับพี่น้องร้านนี้เห็นนะ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับปลาน้ำโขงนี่ตัวใหญ่เลยพี่น้องปลาคังนะครับ ปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้องอันนี้ ปลานางปลาย้อนครับ งามงาม ดอกกระเจียวครับ ผักหวาน ห้าสิบบาท มันสดครับ ปลาตะเพียนครับพี่น้องอันนี้ปลายังครับไปน้อยสินะ
อ๋อปลาขาวหน่อย
ปลาขาวน้อยห้าสิบบาทต่อจานหนึ่งครับ อันนี้กำลังขายปลาแซบครับพี่น้อง ปลาปีกไก่หรือกับปลานางครับ ถาดละร้อยบาทครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องข้างหน้าเลย สดๆเลยครับพี่น้องบรรยากาศครับ นี่คือตลาดขายของป่าอาหารธรรมชาติตามฤดูกาลที่จังหวัดมุกดาหารครับพี่น้อง เด็ดขนาดครับพี่น้องครับ
ไข่หมด อันนี้ค่ะ เป็นหกสิบเนาะ
หน่อไม้บงหวานครับอันนี้
ค่ะ
มื้อนี้อากาศร้อนอบอ้าวครับ ก่อนสงกรานต์น่าจะมีฝนตกครับแถบนี้นะ วัวเผาครับสองร้อยห้าสิบบาท ต้มแซ่บชุดละร้อยห้าสิบครับ เนื้อแดดเดียวครับพวงละสามสิบบาทพี่น้อง สองสามอันนี้เนื้องัวนะครับเนาะ เอาสามพวงครับสแกนจ่ายด้วยครับ เนื้อแดดเดียวครับป้าพี่น้องครับเนื้อซอยจุก็มีไหม เด็ดเลยครับมีทุกเนื้อไหมพ่อค้าเนาะ เนื้อขาลายเนื้อซอยจุเสือร้องไห้ครับ แมงกินูนแมงแคงคอแล้วก็ไข่มดแดงผักหวานป่าลายพี่น้องครับของกินในช่วงนี้ครับเพิ่นขายอยู่ที่จานละห้าสิบจานละร้อยบาทครับพี่น้องของกินนะเพียบเลยบ่ายสามโมงเลยมาต้นไปครับ มาหาลองกินของแซ่บเหมือนกันพี่น้องลูกฮวกกระลายพี่น้องมานะโอ้สวัสดีพี่น้อง